อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับร้าน The Summer House Ayutthaya บรรยากาศเลิศมากริมแม่น้ำเจ้าพระยา เริ่มกันตั้งแต่สปาเกตตี้ต้มยำกุ้ง สปาเกตตี้นำมาผัดกับน้ำซอสต้มยำกุ้งปรุงพิเศษของทางร้าน ขนมปังหน้ากุ้งก็เลิศสลัดปูมะละกอ ใช้มะละกอฮอลแลนด์ และน้ำสลัดน้ำข้นสูตรพิเศษ ข้าวผัดปลาสลิดเล่นไฟได้เก่งมากข้าวผัดแห้งเรียงเม็ด แล้วต้องชิม น้ำชากุหลาบลิ้นจี่ กาแฟดีศรีอยุธยา ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะพามาที่จังหวัดอยุธยาที่ The Summer House อยุธยา ท่านแรกที่ดีต้องแนะนำเลยนะคะ คุณนันนภัทรอวิรุธนานนท์กุ้งกิ้งขาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และท่านที่สองคุณพัทธีรา อินทรไพศาลมายจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากชวนมาที่อยุธยา The Summer House อยุธยามากๆ บรรยากาศเป็นไงจ๊ะ
บรรยากาศร้านเรามีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ
คุยเมนูกันดีกว่าเมนูอะไรบ้างคะที่แนะนำ
วันนี้จะมีเป็นสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำเลยค่ะ กุ้งแม่น้ำของเจ้าพระยานะคะนำเข้าเตาอบแค่ 4 นาทีเท่านั้นเพื่อให้เนื้อไม่สุกเกินไป ส่วนตัวซอสสปาเกตตี้ต้มยำค่ะ
ค่ะ
เราจะใช้น้ำสต๊อกกุ้งลงไปผัดกับซอสต้มยำทำให้เข้มข้นมากเลยค่ะ
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
เป็นขนมปังหน้ากุ้งค่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะเราไปผัดกับซอส ตัวขนมปังค่ะ เรานำไปชุบไข่แล้วนำมาทอดจนเหลืองกรอบ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มอาจาดค่ะ
ต่อจากนั้นจะไปเมนูอะไรจ๊ะ
เป็นสลัดเนื้อปูมะละกอค่ะ ตัวปูอะค่ะ เราใช้เป็นกรรเชียงปูไซส์จัมโบ้เลยค่ะ พร้อมเป็นน้ำสลัดครีมสูตรเฉพาะของทางร้าน จะใช้เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์สุกเท่านั้นค่ะ
กุ้งกิ้งขาไปเมนูอะไรจ๊ะ
ตัวนี้จะเป็นปีกไก่ทอดซอสน้ำปลาหวานนะคะ จะใช้ปีกไก่ส่วนปลายค่ะ
ค่ะ
ถอดกระดูกและยัดไส้ไก่เข้าไปค่ะ แล้วก็ก่อนเสิร์ฟค่ะ เราจะใช้ซอสน้ำปลาหวานจุ่มแล้วก็เสิร์ฟค่ะ
อันนี้
ค่ะ
สำหรับคนชอบข้าวผัดนะจ๊ะ
ตัวข้าวผัดปลาสลิดค่ะ เราจะใช้ปลาสลิดทอดกรอบค่ะ ถอดก้างค่ะ แล้วก็จะใช้ข้าวผัดแห้งๆ มีใบโหระพาค่ะถั่วฝักยาวจะให้ถึงรสชาติที่เข้มข้นค่ะ
ค่ะ ทางร้านเนี่ยเขามีโรงคั่วกาแฟเขาเองแล้วเอาสายไหมเนี่ยนะคะใส่ลงไปเลยเพราะว่าจุดเด่นของอยุธยาคือโรตีสายไหม
ใช่ เป็นตัวอยุธยาคอฟฟี่ค่ะ
และวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษทั้งเมนูอาหารทั้งเครื่องดื่มและบรรยากาศให้ที่ The Summer House อยุธยาเป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน The Summer House Ayutthaya ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข 3477 จากวัดพนัญเชิงวรวิหาร วิ่งตรงมาทางหมู่บ้านญี่ปุ่นประมาณ 2 กิโลเมตร ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษ ให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน The Summer House อยุธยา มีสิทธิพิเศษพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS รับฟรีชากุหลาบลิ้นจี่ 2 แก้วค่ะ เมื่อทานอาหารครบ 1,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2565 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ